ถ้าตัดเรื่องความไม่ค่อยชอบที่แบบว่าคนแปลงร่างเป็นดิจิมอนออกไปเนี่ยพวกเขาก็เท่อยู่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาคฟรอนเทียนั่นเองนะครับสำหรับชื่อคลิปนี้มีชื่อว่าเปิดตัวนักรบสปิริตทั้งห้านะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวการเล่าที่ว่าพวกทาคุยะเนาะที่เป็นพระเอกของภาคฟรอนเทียเนี่ยเขามาสู่โลกดิจิทัลได้ยังไงนะครับแล้วเขาก็ได้รับสปิริตในการแปลงร่างเป็นดิจิมอนมาได้ยังไงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสมัยที่ผมดูช่วงเด็กๆเนาะตอนนั้นก็คือช่องเก้าเอามาฉายเนี่ยผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยชอบภาคนี้ตรงที่ว่าคนมันแปลงร่างเป็นดิจิมอนได้นะครับภาคเทมเมอร์เนี่ยคนรวมร่างกับดิจิมอนนี่ก็พอทนแล้วนะ <laughs> แต่ว่าภาคนี้คือแบบว่าโอ้โหคนแปลงร่างเป็นดิจิมอนเองเลยแล้วก็การเล่าให้มันสมเหตุสมผลเนี่ยต้องบอกว่าความเป็นเด็กของเราตอนนั้นน่ะมันจะเข้าใจได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยพอเราได้มาทบทวนเนื้อเรื่องดูปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ้ยมันก็มีแบบว่าจุดดีจุดเด่นของการที่ว่าคนแปลงร่างเป็นดิจิมอนแล้วก็เราก็ได้รู้ว่าในตอนท้ายเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรนะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีหลังนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทั้งห้าคนนะครับทั้งทาคุยะโคจิอิซุมิโทโมกิจุมเปเนี่ยเขามารวมตัวกันแล้วก็มาได้รับสปิริตได้ยังไงนะครับซึ่งก็จะมีแค่ห้าคนเนาะสำหรับตัวที่เป็นตัวดำเนินเรื่องหลักในภาคนี้นะครับแต่ว่าจะมีตัวคนที่หกเนี่ยตามมาทีหลังเออซึ่งอันนั้นเราจะไม่พูดถึงนะครับอ่ามาพูดถึงห้าคนนี้กันดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าใน story ตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยนะครับเราจะได้เห็นว่าทาคุยะเนี่ยพวกทาคุยะทุกคนเขาได้รับเหมือน message อะไรบางอย่างในการเชิญนะครับซึ่งเราจะได้รู้ทีหลังว่าคนที่เชิญพวกทาคุยะไปยังโลกดิจิตอลนะครับไปขึ้นเทรลมอนเนี่ยคือโอฟานิมอนนั่นเองนะครับก็คือว่าเหมือนอันเนี้ยเราจะได้เห็นการแบบถ้าใช้คำว่าเด็กที่ถูกเลือกเนี่ยอันเนี้ยใช่เลยนะครับคือพวกเด็กๆเนี่ยจะมีหลายคนนะครับที่ไปยังเทรลมอนแล้วก็ได้ขึ้นรถไฟไปยังโลกดิจิตอลเหมือนกันนะครับคือแบบว่าอย่างโทโมกิเองเนี่ยขนาดว่าไม่อยากไปนะเออเขาก็แบบว่ามีการโดนบังคับเนาะโดนเพื่อนแบบแกล้งผลักขึ้นรถไฟมาอะไรเงี้ยเขาก็มาเจอกับพวกทาคุยะนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับสืบทอดสปิริตเออแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะครับในฐานะที่เป็นเด็กคนหนึ่งเออซึ่งผมจะบอกว่าในช่วงของการเดินทางนะครับมันจะมีการเก็บสปิริตเนาะซึ่งสปิริตเนี่ยทั้งห้าคนนี้ได้ภายในห้าตอนแรกเลยครับผมเออนะแต่ละคนเขาได้มายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังกันนะครับผมคนแรกเลยคือทาคุยะนะครับแน่นอนนะครับพอทุกคนเดินทางมาถึงโลกดิจิตอลเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องมีการแบบว่างงว่านี่มันคือโลกอะไรกันนี่นะครับผมโลกนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอกับพวกดิจิมอนเออซึ่งต้องบอกว่าความแปลกใจอันนี้พวกเราก็ไม่ค่อยแปลกใจ <laughs> เข้าใจไหมเออในความหมายคือว่าเด็กเขาก็งงๆว่าเขามาอยู่ที่ไหนนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็ได้เจอกับพวกดิจิมอนต่างๆนานานะครับและศัตรูคนแรกที่มาปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาเลยก็คือเคลเบโลมอนนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็จะมีการได้เห็นว่ามีเนมอนกับโบโคมอนเนี่ยมาเหมือนกับว่าเป็นใครก็เป็นดิจิมอนน่ารักนะเป็นใครก็ไม่รู้มาช่วยแบบว่าแนะนำนู่นแนะนำนี่ให้กับทาคุยะนะครับซึ่งในฉากแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทาคุยะโทโมกิอิซุมิจุนเปเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเออแต่ทีนี้เนี่ยโทโมกิเองเนี่ยเขาเป็นคนขี้แยเนาะเขาไม่ค่อยแบบว่าเหมือนเป็นเด็กประมาณแบบปสองปสามอะไรเงี้ยที่แบบว่ายังแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ซึ่งมาเจอกับว่าทาคุยะซึ่งเป็นเด็กปห้าเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็งกว่าใช่ไหมทาคุยะก็บอกว่าฉันจะปกป้องโทโมกิเองนะครับก็พยายามช่วยในการที่จะต่อสู้กับเคลเบลมอนแต่ว่า คนที่ไปต่อสู้กับดิจิมอนแบบว่าเบอร์นั้นนะมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทาคุยะเองก็รอดจากสถานการณ์นี้มาได้ด้วยการได้รับสปิริตแห่งไฟนะครับที่จริงเนี่ยสปิริตพวกอ่าสปิริตต่างๆนะครับทุกธาตุเนี่ยมันมีการที่ว่ามันเป็นสปิริตและดิจิมอนธรรมดาเนี่ยสามารถเอาไปใช้เพื่อที่จะแปลงร่างเป็นนักรบสปิริตในตำนานได้นะครับซึ่งทาคุยะเองเนี่ยเขาก็ได้มานะครับโดยที่ว่าเขาไม่ได้เป็นดิจิมอนแต่ว่าเขาเป็นคนซึ่งคนใช้สปิริตนี้เขาก็สามารถแปลงร่างเป็นอากูนิมอนได้นะครับซึ่งเข้าใจว่าถ้าเป็นดิจิมอนตัวอื่นนะครับเขาก็สามารถแปลงร่างเป็นอากูนิมอนได้เหมือนกันเออแต่ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่มันคล้ายๆแบบ Excalibur เนาะเป็นแบบผู้ถูกเลือกนิดนึงถึงจะสามารถใช้ได้นะครับทาคุยะเป็นผู้ถูกเลือกจากสปิริตแห่งไฟนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นอากูนิมอนและเข้าต่อสู้กับเคลเบโรมอนได้แล้วก็สามารถจัดการกับเคลเบโรมอนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้ของดิจิมอนแบบว่ารูปแบบธาตุไฟเนาะที่แบบว่าเข้ามาปะทะกันด้วยเปลวเพลิงที่แบบว่าดุเดือดนะครับถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากเลยในการต่อสู้ศึกแรกนี้เองนะครับผมต่อมานะครับผมคนที่สองที่สามารถได้สปิริตมาก็คือโคจินั่นเองนะครับก็คือว่าโคจิเนี่ยเขาขึ้นรถไฟแยกขบวนมาจากทั้งสี่คนเมื่อกี้นะครับก็คือจะมีจุนเปอิซุมิโทโมกิแล้วก็ทาคุยะนะครับซึ่งเขาขึ้นรถไฟแยกกันมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้มาเจอกันซึ่งโคจิเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบโอ้โหยามาโตะเลย <laughs> นะครับคือแบบว่าเท่นะครับผมแต่ว่าความเย่อหยิ่งความเก๊กของเขาเนี่ยจะเยอะกว่านะครับคือโคจิเนี่ยเขาเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครนะครับก็จะพยายามแบบไม่มาชวนคุยกับพวกทาคุยะนะครับแล้วก็พอพวกทาคุยะคุยปุ๊บพวกอิซุมิชวนคุยอะไรเงี้ยก็จะทำเป็นหยิ่งนะครับแบบนิ่งๆไม่ตอบอะไรเงี้ยนะเออซึ่งก็ถ้ามองในมุมนั้นคือเท่นะครับแต่ถ้ามองในสมัยนี้แล้วก็คือน่าเตะ <laughs> นั่นเองนะครับผมคือโคจิเนี่ยเขามาร่วมขบวนกับพวกอ่าจุนเปกับโทโมกิโดยที่ว่าจุนเปกับโทโมกิเนี่ยเขามี story ว่าไปเจอกับพากุมอนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยอยากกลับโลกอ่า real world แล้วนะครับไม่อยากอยู่ที่โลกดิจิทัลแล้วนะครับก็คืออ่าได้มาเจอกับพากุมอนแล้วก็มีการแบบว่าให้ช็อกโกแลตกินแล้วไอ้พากุมอนเนี่ยมันอยากได้ช็อกโกแลตเพิ่มมันก็เลยแบบว่ามีการข่มขู่เพื่อที่จะเอาช็อกโกแลตเพิ่มนะครับพอมีการข่มขู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องใช้กำลังแย่งมานะครับแล้วก็อันนี้แบบเนื้อเรื่องแบบปัญญาอ่อนมากเลยนะครับแต่ว่าโคจิเนี่ยก็เข้ามาช่วยนะครับพอเข้ามาช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้พวกพากุมอนมันรวมร่างกันกลายเป็นแรมอนครับผมซึ่งแรมอนก็เป็นดิจิมอนที่เหมือนคล้ายๆแบบว่าโลหะเหลวเนาะที่แบบว่าวิวัฒนาการผิดพลาดวิวัฒนาการที่ไม่ดีนะครับแล้วเข้าเข้ามาต่อสู้กับพวกโคจิเนาะซึ่งมันต้องบอกว่าเหมือนเดิมครับผมพอเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันต่อกรกับดิจิมอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับพอต่อกรกับดิจิมอนไม่ได้อยู่แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยโคจิเขาก็ได้พบเจอกับสปิริตแห่งแสงนะครับผมซึ่งการใช้สปิริตแห่งแสงนี้ก็ทำให้โคจิสามารถแปลงร่างเป็นวูฟมอนได้นะครับซึ่งวูฟมอนก็เข้าต่อสู้กับแรมอนแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าพวกอ่าจุนเปโทโมกิอิซุมิเนี่ยที่ยังไม่ได้สปิริตเนี่ยก็คิดว่าอ๋อเดี๋ยวฉันก็คงได้สปิริตด้วยเหมือนกันมั้งโดยที่คนที่อยากได้ที่สุดคือจุนเปนะครับจุนเปเนี่ยถ้ามองในมุมของความเป็นอ่าเขาเรียกว่าอายุแล้วเนี่ยอายุเยอะสุดในกลุ่มนะครับโคจิอิซุมิแล้วก็ทาคุยะเนี่ยอายุประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะครับก็คือป ห้านั่นเองนะครับส่วนโทโมกิเนี่ยอายุอายุประมาณเก้าขวบนะครับก็คือเป็นเด็กป สามเนาะก็คือว่า จุนเปเนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับอายุสิบสองก็คือเป็นอ่าป หกนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยอยากได้สปิริตมากที่สุดเลยแล้วก็ภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยจะสู้ทาคุยะไม่ได้ด้วยนะครับเออก็เป็น step ที่คล้ายๆกับตอนภาคหนึ่งแหละครับพวกโจอะไรเงี้ยโจก็คือแบบว่าจะเป็นพี่ใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยมีความผู้นำสักเท่าไหร่นะครับเออก็เราจะได้เห็นว่าภารกิจการเริ่มจะตามหาสปิริตว่าฉันอาจจะมีสปิริตบ้างก็ได้นะนะครับก็จะเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็คนที่สามที่ได้รับสปิริตก็คือโทโมกินั่นเองครับผมก็คือพวกเขาเนี่ยต้องเดินทางกันต่อไปนะครับตอนนั้นเนี่ยภารกิจคือการไปสู่ Forest Terminal นะครับซึ่งเป็นอ่าพื้นที่พื้นที่ที่เป็นป่าเนาะแต่ว่าอ่ายังไม่รู้เลยว่ามันจะไปยังไงจะอะไรยังไงการเดินทางก็ต้องแยกกันนะครับซึ่งการเดินทางเนี่ยโคจิก็แยกไปนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยที่เหลือทั้งสี่คนเนี่ยก็เดินทางไปด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เจอกับแคนโดมอนนะครับแคนโดมอนก็เป็นดิจิมอนเทียนนะครับแล้วพอมีการพูดถึงอ่าเรื่องของสปิริตแห่งไฟที่อ่าทางทาคุยะถือครองอยู่ปุ๊บเนี่ยแคนโดมอนก็มีความแบบว่าว้าวแบบว่ามีผู้สืบทอดสปิริตด้วยหรือนะครับพอว้าวกันอยู่สักแป๊บหนึ่งกลายเป็นแผนร้ายนะครับว่าจะช่วงชิงสปิริตจะทดสอบพลังของสปิริตแห่งไฟกันนะครับก็เลยมีการแบบว่าเล่นงานพวกเด็กๆที่ถูกเลือกไปนะครับโดยที่ว่าทาคุยะเนี่ยเขาอาสาที่จะต่อสู้กับพวกแคนโดมอนเพื่อที่จะให้ทุกคนหนีไปนะครับเพราะทุกคนที่เหลือยังใช้สปิริตไม่ได้เนาะแล้วก็ทางโทโมกิจุนเปแล้วก็อิซุมิที่หนีไปเนี่ยก็ไปเจอกับสปิริตแห่งน้ำแข็งเข้านะครับซึ่งก็ในจังหวะที่อากุนิมอนกำลังต่อสู้กับพวกแคนโดมอนแล้วก็แคนโดมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนเทียนถูกปะแล้วการโจมตีด้วยไฟของอากุนิมอนเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ผลนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอถึงจวนตัวปุ๊บเนี่ยไอ้แคนโดมอนมันรวมร่างกันนะครับแล้วก็กลายเป็นวิซามอนเออซึ่งการแปลงร่างเป็นวิซามอนครั้งนี้ก็ทำให้อากุนิมอนเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับและในนั้นเนี่ยโทโมกิเขาก็นึกถึงทาคุยะเนาะว่าแบบทาคุยะเนี่ยคือต้องบอกว่าโทโมกิเขานับถือทาคุยะเป็นเหมือนพี่ชายนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้รับการปกป้องจากพี่ชายมาแล้วเนี่ยสองตอนด้วยกันนะครับเขาก็เลยอยากที่จะปกป้องพี่ชายบ้างนะครับซึ่งการปกป้องพี่ชายตรงนี้นะครับก็ส่งผลนะครับความรู้สึกนี้ทำให้โทโมกิได้รับสปิริตแห่งน้ำแข็งสามารถแปลงร่างเป็นชักมอนได้นะครับซึ่งชักมอนก็เข้าต่อสู้กับวิซามอนพร้อมกับอากุนิมอนจนสามารถเอาชนะมาได้นั่นเองนะครับเออก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับที่ว่าน้องเล็กสุดเนี่ยได้สปิริตเร็วกว่าที่คิดนะครับสำหรับโทโมกิเนาะเป็นคนที่สามนั่นเองนะครับเออซึ่งตรงเนี้ยก็เพิ่มความรู้สึกให้กับจุนเปเข้าไปอีกว่าแล้วเมื่อไหร่สปิริตกูจะได้นะครับเออแล้วพออ่าจบจากศึกนี้ปุ๊บเราก็จะได้เห็นว่าทุกคนมีการปรับความเข้าใจกับแคนโดมอนเนาะแคนโดมอนก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรขนาดนั้นนะเอออยากทดลองสปิริตแห่งไฟว่าแบบว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะครับเออก็เราจะได้รู้แล้วว่าอืมพลังของสปิริตเนี่ยมันเป็นเรื่องของตำนานที่บอกขานกันมานะครับเพราะว่าอีกอันนึงก็คือว่าในตอนนี้เราจะได้เห็นว่ามีการบอกเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ของสิบนักรบในตำนานนะครับเมื่อหลายแบบหลายร้อยปีหลายพันปีก่อนอะไรเงี้ยที่ต่อสู้กับลูเจมอนนะครับเออก็มีการเล่า story เริ่มมี story ตรงนี้ให้เราเห็นแล้วนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะครับผมสำหรับสปิริตที่สี่นะครับที่ได้มาก็คือสปิริตแห่งลมนั่นเองนะครับคนที่ได้สปิริตแห่งลมคืออิซุมิครับตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยที่หลังจากจบศึกของแคนโดมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันนิดนึงนะครับว่าจะไปทางไหนกันดีโทโมกิไปกับทาคุยะแล้วก็จุนเปไปกับอิซุมินะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีการแซวแล้วว่าจุนเปแม่งชอบอิซุมิแน่ๆเลยนะครับทาคุยะรู้ทาคุยะรู้นะเออเสร็จปุ๊บก็ต้องบอกว่าพอแยกกันไป ไออิซุมิกับจุนเปเนี่ยเขาไปเจอกับฟอรามอนนะครับเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนบ้านต้นไม้อะไรเงี้ยเนาะได้เจอกับฟอรามอนฟอรามอนก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับพอต้อนรับเป็นอย่างดีเสร็จปุ๊บเออก็รู้สึกว่าทำไมมันดูเงียบเหงาจังเลยนะซึ่งเหตุผลก็คือมัชชูมอนนะครับเป็นตัวป่วนนั่นเองมัชชูมอนก็เป็นดิจิมอนเห็ดเนาะเออไอตัวนี้มันก็มีความเป็นแบบเป็นดิจิมอนไวรัสอยู่แล้วเออมันก็จะมีความชั่วร้ายมีความแบบว่ากวนตีนนิดนึงอะไรเงี้ยนะเข้ามาก่อกวนพวกฟอรามอนนะครับฟอรามอนก็บอกว่าเนี่ยพวกเธออย่าทำแบบนี้ได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีแบบคนมาแบบว่าท่องเที่ยวพื้นที่บ้านต้นไม้ของพวกเรานะนะครับก็มีการถกเถียงกันแล้วทีนี้เนี่ยมาชูมอนก็ไม่ฟังนะครับจะเล่นงานพวกฟอรามอนคือหมั่นไส้นั่นเองนะครับทีนี้อิซูมิก็ทนไม่ได้นะครับทนไม่ได้แล้วก็คือตัวเองก็ได้สปิริตแห่งลมมาซึ่งอีจังหวะที่จะได้สปิริตแห่งลมก็คือจุนเปเนี่ยเขาคิดว่าเป็นของเขานะครับเขาก็ยื่นดิจิไวส์ไปเลยว่าแบบว่ามาเป็นสปิริตของฉันซะดีๆนะครับผมพอยื่นไปเสร็จปุ๊บอ้าวสปิริตนี้เป็นของอิซูมิซะอย่างนั้นเลยนะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก็ช่วยไม่ได้นะครับก็อ่าอิซูมิก็แปลงร่างเป็นแฟริมอนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแฟริมอนนี่คือทรงดีมากอยู่เนาะ <laughs> นะครับเออก็คือว่าเขาเป็นดิจิมอนผีเสื้อเนาะเป็นภูตนะที่มีรูปร่างเป็นผีเสื้อนะครับแล้วก็การต่อสู้ของเขาคือก็คือใช้ลมในการต่อสู้นะครับเข้าต่อสู้กับมัชชูมอนซึ่งมัชชูมอนเนี่ยเขามีการแปลงร่างกลายเป็นวูดมอนนะครับซึ่งวูดมอนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นดิจิมอนอ่าไวรัสเหมือนกันนะครับที่มีความเป็นร่างตัวเต็มวัยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเออเข้าต่อสู้กับแฟริมอนนะครับสู้ไปสู้มาเนี่ยถือว่าเอาชนะแฟริมอนไม่ได้หรอกครับแต่ว่าแฟริมอนเองก็ไม่ยอมปิดฉากสักทีหนึ่งนะครับด้วยต้องบอกว่าโปรไฟล์ของแฟริมอนเดิมทีคุณเธอเป็นอ่าคล้ายๆภูตจอมซนนิดนึงนะครับก็คือจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยเอาจริงเอาจังในการต่อสู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาช่วยคือโคจิครับผมโคจิแปลงร่างเป็นวูฟมอนแล้วก็เข้ามาช่วยแฟริมอนต่อสู้กับวูดมอนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการต่อสู้อันนี้มันเหนือชั้นมากนะครับคือไอโคจิเนี่ยสามารถเอาชนะวูดมอนได้ง่ายกว่าตอนที่สู้กับแรมอนซะอีกนะครับเออก็ถือว่าเป็นการเข้ามาช่วยนะครับของโคจิแต่ว่าโคจิเองก็เหมือนเดิมครับผมความเก๊กของพี่แกนะครับก็คือยังมีทรงที่เรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วย <laughs> อะไรเงี้ยเออก็คือจะแบบว่ายิงยิงนิดนึงอะไรอย่างงี้ไปแต่ว่าอ่าอิซุมิกับจุนเปก็เริ่มมาได้เข้าใจแล้วว่าเออมันก็จะช่วยก็ช่วยได้นี่หว่านะครับผมเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ของโคจิกับทุกคนนะครับที่เริ่มจะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยกเว้นโคจินะครับโคจิเองก็เนี่ยก็ดูไม่ค่อยญาติดีกับทุกคนเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยทุกคนก็ยังต้องหมายมั่นที่จะไปที่ Forest Terminal ให้ได้นะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับพื้นที่โรงงานที่หนึ่งอะเนาะก็คือได้เจอกับโคคุวามอนนะครับโคคุวามอนเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆเตาชาร์จแบตเตอรี่อะไรอย่างงี้นะเออก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางพวกทาคุยะเนี่ยก็ได้เจอพอได้เจอเสร็จปุ๊บก็ได้รู้ว่ามีตัวป่วนตัวหนึ่งนะครับอยู่ในพื้นที่นี้ก็คือโกบูริมอนนั่นเองนะครับซึ่งโกบูริมอนเนี่ยดูทรงก็รู้ว่ามันเป็นดิจิมอนที่เป็นความชั่วร้ายนะครับเออแล้วทีนี้เนี่ยก็มีนายเหนือหัวของมันก็คือสไนมอนนะครับสไนมอนก็เป็นดิจิมอนคล้ายๆเป็นตั๊กแตนตำข้าวที่มีความแบบมีเคียวนะเป็นอาวุธในการโจมตีนะครับซึ่งก็พอได้เจอว่าไอ้บอสใหญ่ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะครับทุกคนก็ต้องพยายามที่จะช่วยโคคุอามอนนะครับก็มีการวางแผนกันนู่นนี่นั่นโดยที่เราจะได้เห็นว่าตอนนี้จุนเปค่อนข้างจะมีความแบบว่าน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจนะว่าแบบว่าทำไมทุกคนมีสปิริตกันหมดเลยแต่ว่าฉันไม่มีแล้วทุกคนวางแผนกันดูแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทั้งๆที่ฉันเป็นพี่ใหญ่เนี่ยทำไมไม่ค่อยมีใครฟังฉันเลยทำไมแบบทุกคนฟังแต่ทาคุยะนะนะครับจุนเปน้อยใจมากนะครับแต่ว่ามีโคคุอามอนตัวหนึ่งเขามาแบบพยายามคุยกับจุนเปว่าแบบเนี่ยเรียกว่าพี่ชายเลยนะอะไรเงี้ยจุนเปก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องปกป้องทุกคนนะครับจากตอนแรกที่จุนเปเนี่ย เขารู้สึกว่ารู้สึกแปลกแยกนิดนึงว่าทุกคนมีสปิริตในการที่จะต่อสู้ได้แต่ว่าตัวเองไม่มีนะครับจุนเปก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องพยายามช่วยในแบบของฉันนะครับก็พยายามเข้าไปช่วยต่อสู้กับพวกฝูงกอปปิมอนแล้วก็โคไอสไนมอนนะครับคือก็ค่อนข้างสู้ได้ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สู้ดิจิมอนไม่ได้แล้วก็โดนโจมตีเข้าไปแล้วตรงนี้เนี่ยจุนเปเขาก็ได้รับสปิริตแห่งสายฟ้านั่นเองนะครับซึ่งสปิริตแห่งสายฟ้านี้ก็สามารถทำให้จุนเปแปลงร่างเป็นบลิสมอนได้นะครับบลิสมอนก็เข้าต่อสู้กับสไนมอนแล้วก็สามารถกำจัดได้สำเร็จนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการได้สปิริตนะครับที่ผมใช้คำว่าเป็น human spirit นะครับผมเออในเนื้อเรื่องมันจะเผยให้เราเห็นก่อนว่าเนี่ยที่เขาได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือ human spirit ก็คือเป็น spirit ที่มีความเป็นมนุษย์นะครับเดี๋ยวมันจะมี beast spirit ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมทำแน่นอนนะครับสำหรับของห้าคนนี้นะครับที่เขาเนี่ยได้ beast spirit มาแล้วเขาได้มายังไงแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับปัญหามีนะ beast spirit นะครับไม่ได้ว่า spirit ที่แบบได้มาแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับการเปิดตัวนักรบสปิริตทั้งห้านี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกณตอนที่ดูสมัยเด็กผมรู้สึกไม่ค่อยชอบจริงๆนะครับสำหรับเรื่องการแปลงร่างเป็นดิจิมอนนี้แต่ว่าอย่างที่บอกพอเริ่มเปิดใจนะครับว่าดิจิมอนมันมีมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเราโตมาเราก็มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมากมายแล้วก็ดิจิมอนเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเราก็ปรับตัวปรับความรู้สึกแต่ว่าความสนุกข้อคิดอะไรต่างๆนานาที่เราได้จากเรื่องดิจิมอนเนี่ยผมว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับถือว่าเป็นอะไรที่อ่ะโอเคณจุดนี้ผมยอมรับได้แล้วก็สามารถหลงรักกับเนื้อเรื่องของดิจิมอนภาคฟรอนเทียร์ได้นะครับก็มีทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่ามีน้องคนนึงเนี่ยคอมเมนต์ว่าอยากดูเนื้อหาเกี่ยวกับภาคฟรอนเทียร์นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องในภาคฟรอนเทียร์มันก็มีการเล่านะครับในจักรวาลของภาคฟรอนเทียร์เองนะครับที่มีความต่างกับจักรวาลภาคอื่นๆเนาะอย่างเช่นภาคเทมเมอร์ภาคอ่าแอดเวนเจอร์อะไรพวกนี้มันจะมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวได้มีเรื่องคุยอีกเยอะแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ